ม่วงบ้านยางสิเขาเจ้าก็ให้ข้อยเที่ยละพันเที่ยละสี่ร้อยห้าร้อย
อืม ป๊าดแสดงว่าถือ
โอ้ผู้เพิ่นได้แต่เพิ่นก็มาให้
จ้ะเจ้าให้ข้อย
เออ
แม่อยู่
จ้ะ
ครับผมอืม
ป๊าด
อันข้อยไป
โอ้
เออ
ขายเห็ดขายผักจั่งซี้ให้ยายมาแล้วมาแล้วได้ตัวใดงวดนี้
อืม เออ
ได้สองหมื่นสามหมื่นแล้วว่ะ
โอ
ข้อย้ให้เจ้าพันหนึ่ง
มาสุดนั้นเพิ่นบ่
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางแม่ดวงนะแม่ดวงผีทางสามแพร่งตรงนี้แหละครับไปบอกคุณแม่นะฮะบอกเป็นประจำเลยนะครับผมงวดที่แล้วก็ถูกนะฮะถูกจนได้สร้างได้ต่อเติมบ้านนะครับ เอฟ ซี ครับผมนะฮะแม่ดวงฝันแม่นนะครับผมนี่นะครับผมถูกจนได้ต่อเติมบ้านนะครับ เอฟ ซี จากที่ไม่มีหลังคาไม่มีอะไรตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับได้มาจากโชคลาภนี่แหละครับ เอฟ ซี ครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของแม่ดวงกันครับผมตามแอดมินมาครับ
โอ้ยบ่มาว่าติ
ฝันบ่แม่
ฝันงวดก่อนนั่นฝันว่าไปนอนอยู่บ้านสวยพาวพุ่นน่ะ
อือ
อืม
เรือนหลังเก่าบ้านเลขที่สองเจ็ดนะ
โอ้โหืมาฝัน
อ ม
ก็เลยซื้อแตะตองวด
คิวแท้
ครับ
ซื้อได้บ่
ซื้อได้หา
ตอนแรก
ได้หาโตยังว่าได้แต่ที่แรกแต่ต้องงวด
นี่ฮะ อื
ไปซื้อมือเลขออกบ่ได้
ม เขาอั้นเลยติ
เจ้าอั้นเขาเจ้าเต็มมาซั่น
เอ
ก็เป็นเลขแม่นี่คือเตรียมตัวเลยนะ
อ เตรียมตัวเลยแม่ดวงฝันแม่น
อืม
<laughs> ครับ
ฝันเป็นออกบอกเขา
อันงวดก่อนหมู่เจ้าหนี้แล้วข้อยก็ฝันว่าอั่นผู้เฒ่าเพียกต้มเพียกให้หัวทอกำปั้นเพีย
โอ
อืม
อัน้ใส่ถุงให้หลายหัวอยู่
อืม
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 บัดนี้ไปสอนสู่แม่ยายสามฟังว่าอันหัวเพียกมันเป็นหยังหึยาย
หัวเปียก
เป็นศูนย์หั้นแหล้วมันม่นๆว่าซั่นแล้วว่าอันผู้เฒ่าก็เก้าศูนย์แล้วว่าซั่น
โอ้
โอ
เด้ผู้เฒ่าก็เป็น้เก้า
โอ้
งวดศูนย์เก้า
ว่าซั่น
บ่แม่นปู่เฮามาบอกบ่ปู่ปู่ปู่อยู่ที่เฮาเนี่ย
อ่ะ ก็ได้หกพัน
แสดงว่าถูกงวดละ
เออ
ถูกลอต
ห้าพันหกพันเนี่ยเนาะแม่เนาะ
ถูกลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
โอ
โอ้โธ่
ว่านะงวดนั้นก็หาซื้อบ่ได้มันเต็มอีกแล้วได้เท่านั้น
้
เอา
สิ้นสิเท่านั้นล่ะติ
อืม
ซึ่งเพิ่นก็เงินซื้อบ่หลายเนาะ
อืม
อันเงิน
อืม
ค่ะ
ซื้อทุนบ่หลาย
ขึ้นบ่หลายคือเพิ่นไปเที่ย
ครับ
แต่ว่าไปเซ็นเพิ่นดิไปซื้อเลขก็ได้ไปเซ็นเพิ่นเอาดิ
ละห้าพัน โอ้ย
มามารอบนี้
อืม
จ้ะ
บ้านมุงแล้วเนาะแม่เนาะแล้วก็ก่อบล็อกอะไรแล้วเนาะ
จ้ะ
ถือเลขก็มาเฮ็ดเรือนนี่บ่แม่
จ้ะ สิมาเฮ็ดเรือนล่ะเพิ่นให้บัดนี้ก็สิมาแอมห้องนั้นล่ะ
โอ้
โอ
โอ้้
จ้ะ
ยให้ เอฟ ซี ถืกนำไปเด้อ
จ้ะ
ผู้ใดมีโชคมีลาภก็
อาศัยผู้นำฝันแม่นเนี่ยเนาะ
เออ
ครับ
ซอยคุณแม่ก็ได้
จักสิแม่นบ่แม่นงวดนี้ก็ได้
อืม
ฝันแล้วบ่ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นไปคลอดลูกอยู่เรือนหลังอั่นทางแววทางใหญ่นั่นน่ะบ้านเลขที่เพิ่นสี่เก้าว่าซั่น
อืมอืม
โอ้
สี่เก้าเก้าสี่นี่ล่ะว่าซั่น
อืม ตัวเดียวตีบ่หางเดียวบ้านเลขที่
ถามหมู่เพิ่นไปจังหัน มื้อเช้าจ้า
อืม
ไปฝันว่าเขาไปคลอดลูกเหรอครับแม่
ก็ดิ จ้าไปเรือนหลังอื่นไปคลอดลูกอยู่หั่นลูกให้จะแว่จะแว่อยู่พ่อใหญ่นี่ก็ไปนำว่าซั่นคนหลายมีแต่พ่อชายนอนเฝ้าอยู่หั่นกับเจ้าของเรือนเพิ่นเป็นแม่หญิง
อืม
อ่า
อืม
อันแม่ก็ตีใส่อั่น บ้านเลขที่เพิ่นละอันผู้ซื้อบ้านเลขที่คนออกลูกก็
อืม
สี่หนึ่งสี่ศูนย์นี่ละ
สี่หนึ่งสี่ศูนย์
อืม ดี
บ้านเด็กที่เท่าไหร่
สี่เก้าเก้าสี่นี่ละ
สี่เก้าแล้วก็สี่หนึ่งสี่ศูนย์
สี่เก้าของเก้าสี่นี่ละ กลับโหลด
เน้นตัวนี้เนาะสี่เก้าเก้าสี่
ตัว
บ้านเลขที่เพิ่นนี่ละ
แม่ก็สิซื้ออยู่ มีเงินซื้อบ่บุ อันตะเก่ามันก็ได้ต้องงวดแล้วดิ
อื
ก็เหมือนนี่ก็ต่องวดเลยเนาะแม่
ม
จ้า
เนาะเออแม่ส่วนมากแม่จะฝันแบบช่วงต่องวดเลยใช่ไหมครับ
จ้าจ้า
อื
อืม
ม
เด็กน้อยไปคลอดลูก
เด็กเด็กน้อย
งวดนั้น ถือ
เด็กน้อยบ่คือผู้ใหญ่คลอดลูก
โอ้ผู้ใหญ่ไปคลอดลูก
ผู้ใหญ่ละเนาะใครออกลูกได้
ขออภัยเว้าผิด อ่าผู้ใหญ่ผู้หญิงไปออกลูก
จ้า
อยู่เฮียนบ้านเลขที่สี่สิบเก้า
จ้า
ค่ะ
จะ
ตู้เดียว
ออกคนออกลูกก็ตีใส่สี่หนึ่งสี่ศูนย์นั่นล่ะ
อืม
อืม
โอ้คือ
แม่ตีได้นี่
ปกติสีขัน
เนี่ยบ้าน
กิน
ปกติ
เลขที่กับเจ้านี้
อ๋อ
เออบ้านเลขที่
กับวันเลขที่
เออ
นั่นล่ะ
แมนเอาง่ายๆ แบบงวดก่อนแขนแขนเลยสองเจ็ดเจ็ดสอง
สี่สาม จ้า เจ็ดสองจ้า
กลับพร้อมเนาะ
ว่าจะไปซื้อซ้ำฟัน มานี้ฟัน ซื้อเลขแล้วฟันดีดีได้ปลาได้ยัง
อืม
อืม
ได้ปลาสามตัวปลาตายเก็บใส่ของมานี่
อืม เออ
โอ้
อ้าว
ก็ตีใส่เลขอีกดิบัดนี้
เออ
ฝันต่อบ่
บ่ซื้อเลขแล้วมันฟันนะ
งวดที่แล้วบ่
อืม
งวดที่แล้วนะ
อ้าวเขาทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อ เขาทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
จ้ะ
ป๊าดตัว
ตายตายสามตัวกับสามศูนย์
โอ้เลขออกว่าศูนย์สามว่าซั่น
เออโอ้
ว่าเจ้าของ
เออ
อัน ซื้อถือแล้วนะ
เออเฮ้ตึมเลยบ่แม่
เออ
ได้ปลา
ป๊าดตัว
บ่ได้เฮ่แล้วอยู่ผู้เดียวนะ
ซื้อศูนย์สาม
โอ้ย
กราบกราบหัวบ้านแล้วก็นอนเนาะ
เฮ้อยู่
เอ
เออ้
ย
วันนี้
เอาสิได้ย่ำแม่ไม่
เออ
เพิ่นว่า
ได้นี่ฝันคิวได้บอกไทบ้านบ่งวดนี่
เออ
บอกเพิ่นก็ผู้ซื้อก็ซื้อผู้บ่ซื้อก็บ่ซื้อแหม
อืม เออ
ขึ้นอยู่กับผู้เสือเนาะ
หมวดแม่ยศหมวด
อืม
นั่นเพิ่นก็ได้นำกันหลายคนอยู่
ครับ
ขึ้นซื้อได้นี่ประจำหมู่บ้าน
ผู้บ่ได้จ้ะ
เออ
<laughs> คนดังได้นี่
เออ
ผู้ใดก็ว่าแต่
เพิ่นก็ได้แหม
เรื่องเลขตรงแม่ดวงเด้อเพิ่นฝันคิวว่าซั่น
โอ้อืม ต้องมาหาเพิ่น
เพิ่นก็ได้อยู่ดิ
อืม
ครับ
เพิ่นได้นำผู้ละโตสองโต
เขาเจ้าก็สิได้
โอ
นั่ง้เทียเพิ่นก็ได้หลายก็ข่อยนั่งเทีย
อืม
โอ้
แม่นบ่เพิ่นมีเงินซื้อ
ครับ
จ้ะเพิ่น
หลาย
อืม
มีทุนหลายเพราะว่าให้เพิ่น
อืม
อืม
ได้โลดข่อยบ่นั่นดอกข่อยบ่แพงดอก
อืม
ครับ
อืม
จ้ะอยากให้เพิ่นมีเพิ่นรวยนั่นล่ะ <laughs> เจ้าของได้นำแน่ผู้เพิ่นมีทุนก็อยากให้เพิ่นได้หลายๆเนาะ
อืม
อืม
ค่ะ ก็อยากให้ผู้มีทุนได้หลาย
แต่ว่าอั่นเฮาบ่ได้จกเงินเฮาซื้อเนาะ
ๆอืม
เพิ่นซื้อเองเพิ่นอยากได้เพิ่นก็ซื้อเอาโลด <laughs> ผู้เพิ่นลิตนเพิ่นก็ให้ดีล่ะเพิ่นได้
ครับผม
จ้ะ
บ้านเพิ่นอยู่ใกล้หนทาง
จังอั่นบ้านม่วงบ้านยางสิเขาเจ้าก็ให้ข้อยเที่ยละ
อืม
อืม
พันเที่ยละสี่ร้อยห้าร้อย
ป๊า
โอ้
โอ
ดแสดงว่าถูก
เพิ่นก็ให้
้
หลาย
เออเพิ่นเพิ่
เขาเจ้า
เอ
นได้แล้วเพิ่นก็มาให้
ให้ข้อย
อ
แม่อยู่
จ้ะ
ครับผมอืมโอ
ป๊า ด
อัน้ข้อยไปขายเห็ดขายผักจั่งซี้ปีกายปีก่อนนี่เขาเจ้า
เออ
อืม
ให้ยายมาแล้วมาแล้วได้ตัวใดงวดนี้
อืม เออ
โอ
เขาเอิ้นใส่เลย
้
อ่าก็ได้สองหมื่นสามหมื่นแล้วว่ะ
โอ
ข้อย้ให้เจ้าพันหนึ่ง
มาสุดนั้นเพิ่นบ่ฝันเด้
เออ
เรากลับไปก็เออ
บัดเฮาหนีแล้วเพิ่นฝัน
เออ
อืม
ฝันฝันมื้อ
เออ
อืม
มื้อแรกสิออกจั่งมื้ออื่นจั่งเสียข้อยฝันแหม
อ๋ออืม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 
โอ้ฝันก่อนมื้อเลขออก
อืมสิได้มาย้ำโค้งสุดท้ายเด้อ
เจ้าหนีวิทย์แล้ว <laughs> ฝัน
มา โอ้ยเสียดายเนาะ
อ๋อ
เออ
อันบางพวกเขามาจอดอยู่หั่นน่ะเขาไป
เออ
เออ
หัวเพียกแหม
อั่น
เพิ่นบ่ฝัน
เพิ่นต้มหัวเพียกข้อยบ่ฝันเด้
งวดศูนย์เก้าน่ะอืม
อืม
ศูนย์เก้าโตกแฮ่งซื้อตัวเดียวป่องๆเลย
โอ
งวดนั้นก็ได้
ป๊าด
เอ้อ
เธองวดนี้
ไปซื้อตัวเดียวได้ไปซื้อมากระจกมาให้หลานปั่นคันแท้
อืม
ป้า
ก็เลยพ้อใบลอตเตอรี่หลานสาวพาไปเมียผู้ใหญ่บ้านพาไป
เออ
อืม
อืม
ว่าเขาขายสิเอาซองใบนั้น
เออ
ย้านบ่มีเงินซื้อของบาดนี้ถามเมียผู้ใหญ่บ้านว่า
เอาบ่
ครับครับ
เจ้าเอานำข่อยบ่ว่าซั่น
เออ
อ๋อ
บ่ซั่นเด้
เออเอาบ่เป็นหยังดอก
บ่ว่าซั่นว่า
ครับแล้วทีนี้ก็เป็นฝันงวดนี้ก็คือฝันว่าเห็นคนคลอดลูกนะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ
อืม
อ่าบ้านเลขที่ก็เก้าสิบสี่
จ้ะ
คนไปคลอดลูกใส่บ้านเลขที่สี่สิบเก้า
จ้ะ
สี่สิบเก้าหรือเก้าสิบสี่
จ้ะ ฝัน
อืม
จ้ะ
อืม
อื
เพิ่นไปคลอด
ม
มันมันแปร
ลูกใส่หันแม่ก็เลยมั่นใจเลขที่บ้านของเพิ่น
บ้านบ้านเลขที่เท่าไหร่นะแม่ย้ำอีกรอบหนะครับผม
จ้ะ สี่สิบเก้าจ้ะ
สี่สิบเก้าฮะ
เออ
จ้ะ
โอ้ผมขออภัยครับผมก็ว่าเก้าสิบสี่
ซื้อกลับพร้อม
ครับ
เก้าสิบสี่สี่สิบเก้านี่ล่ะ
โอ้ให้
โอ
ก็ก็บ่ได้ถาม้เพิ่น
ซื้อกลับ ครับผม
เอากลับหัวลงด้วยไหมครับแม่กลับหัวเป็นกลับหัวเป็นหกด้วยไหม
ซื้อกลับเอา จ้ะ เป็นหกก็ได้
อืมเอา
โอ้ต้องถามก่อนเนาะ
เอาถาม
เออ
จ้ะ
ก่อนอืมเอากลับไว้ให้เพิ่นแน่
คันแปด
อืม
ตัวนั้น
คันคนออกลูกตะเก้าก็ซื้อสี่หนึ่งไว้พร้อมสี่ศูนย์พร้อม
อืม
อ
จ้ะ
ครับผมื
ม
อืมอืม
ครับเป็นความฝัน
ล่วงแม่แปรดินี่
ครับผมอืม
ครับ
คำแม่แปร
ครับ
โอ้
สิชื่อสามตัวนี่ล่ะ
เออ
ลองเบิ่ง
อืม
ครับ
เดี๋ยวจะมา
อืม
จ้ะ
ลุ้นอีกนะมา
อ่ามาย้ำโค้งสุดท้ายเนาะ
ย้ำอีกนะฮะ ว่ามีเพิ่มเติมอีกไหมเนาะแม่เนาะเผื่อแม่ฝันอีกเผื่อจะได้สามตัวนะรอบนี้เนาะรอบต่อไปเนาะ
จ้ะ จ้ะ
<laughs> อืมค่าได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะอืม
จ้ะ
ครับผม
ครับ
โอเคก็ต้องขอขอบคุณแม่นะครับผม
จ้ะ
แม่ดวงฝันแม่นนะฮะ
ครับผม
จ้ะ
ครับขอบคุณครับแม่ครับ
ครับครับสวัสดีครับแม่ครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะ
เป็นแนวทางของแม่ดวงนะครับนะครับแนวทางตัวเลขนะฮะนะครับของคุณแม่ก็มี สี่สิบเก้า นะครับกับลงก็คือ เก้าสิบสี่ นะครับมี สี่สิบเอ็ด สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบหก นะครับผมแนวทางความฝันนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมทางช่องก็ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ